ห้าอันดับหุ่นยนต์ที่ผมไม่ชอบ อันดับที่ห้า หุ่นกระป๋องติดปืนกล หุ่นประเภทนี้มักจะถูกสร้างขึ้นโดย ไอ้พวกบ้าปืนกล ที่ติดปืนใหญ่เข้าไปโคตรเยอะ ซึ่งนั่นมันทำให้แม้แต่คุณจะติดบาเรียไว้เยอะ คุณก็ไม่สามารถป้องกันปืนกลที่ยิงออกมารัวๆ แม้ว่ารถคุณจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่จำเอาไว้เสมอว่า หุ่นยนต์มันเหลี่ยมกว่าคุณเสมอ เพราะว่ามันยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือบิน และยิงกลางอากาศ ซึ่งถ้ามันบินแล้วก็คุณก็รู้ว่าคุณจะยิงมันไม่โดน และ ระวังจะตายโง่ อันดับที่สี่ Boxing Robot หุ่นยนต์ตัวนี้นั้นมีแขนซึ่งต่างจากหุ่นยนต์ตัวอื่นที่มีแค่ปืน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือตัวนี้ไม่มีปืน แต่ว่ามันก็ถูกทำการเติมเต็มด้วยมือของมันที่สามารถจับผู้เล่นได้ ซึ่งหุ่นยนต์ประเภทนี้นั้นจะไม่เน้นเอาไป พี วี พี สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันสามารถเอาไปแกล้งคนในการหัวจุ่มน้ำได้ แต่ต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าผู้เล่นคนนั้นไม่มีเจ็ตแพ็คอยู่ข้างหลัง ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดเหมือนในคลิปคลิปนี้ แต่ก็ยังเพิ่งเสียใจไปเพราะก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถฆ่าผู้เล่นให้ตายได้ แต่ว่าคุณน่าจะต้องเตรียมใจมาก่อน เพราะว่ามึงก็ต้องตายเหมือนกัน ในเรื่องของการ พี วี พี กูยังพูดไม่จบมันก็ตายแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ได้สัญญากับหุ่นยนต์เอาไว้ว่าผมจะแก้แค้นให้กับมัน แล้วในที่สุดผมก็ทำมันสำเร็จ อันดับที่สาม หุ่นยนต์ของไอ้พวกขี้เกียจ หุ่นยนต์ประเภทนี้มักจะถูกติดตั้งระบบออโต้ไพลอตเอาไว้ทั่วตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ตัวนี้ ความพิเศษของไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ก็คือมันสามารถยิงปืนกลได้โดยที่กดสวิตช์เพียงแค่ครั้งเดียว และถึงแม้ว่าข้อเสียของมันคือไม่สามารถหันองศาปืนได้ แต่ มันสามารถหันองศาของตัวหุ่นเองได้โดยการตีลังกากลับหลัง และสามารถทำลายเป้าหมายได้เช่นกัน และระบบที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือมันสามารถดีดตัวได้แบบเมื่อกี้ ถึงแม้ว่าโอกาสทำจะค่อนข้างยากหน่อย และที่น่าเหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเดินเองได้โดยอัตโนมัติเพียงแค่กดสวิตช์ที่ขา ข้อดีของมันก็คือสามารถเล่นในมือถือก็ยังได้ อันดับที่สอง Gipsy Danger ที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าขี้เกียจ หัวมันก็เลยกลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หุ่นยักษ์เยเกอร์แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคน ถึงแม้ว่ามันจะมีอาวุธที่ไม่มาก แต่ว่าบล็อกในตัวนั้นมันมีโคตรเยอะ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะทำลายมันแล้วก็อย่าฝันเลย แต่ผมมีทริคให้คุณนั่นก็คือยิงที่ข้อต่อของมัน เพราะว่าจุดอ่อนของไอหุ่นยนต์พวกนี้ คือข้อต่อที่อ่อนแอที่ไม่สามารถเอาบล็อกมาปิดได้ แต่ก็อย่าชะล่าใจไป เพราะว่ามันก็ได้ทำการแอบติดตั้งระเบิดล่องหนเอาไว้ที่กำปั้นของมัน ดังนั้นอย่าเอาอาวุธของคุณไปชนกับมือของมันล่ะ ไม่งั้นก็จะปลิว อันดับที่หนึ่ง Fuck You Robot เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีความสามารถทางด้านการโจมตีกายภาพ แต่มีความสามารถในการสร้างบาดแผลทางจิตใจได้อย่างมาก ซึ่งข้อควรระวังของผู้ที่ขับหุ่นยนต์นี้ ต้องระวังการโดน report ห้ามชูนิ้วกลาง เกินห้าครั้ง และหุ่นยนต์ตัวนี้ยังเป็นที่ชื่นชอบของไอ้พวกโรคจิต ที่ชอบชูนิ้วกลางใส่คนอื่น และถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถโจมตีได้ มันก็ถูกทดแทนด้วยน้ำยา แล้วก็ที่สำคัญห้ามไปยืนนิ่งๆ แล้วชูนิ้วกลางใส่ไอ้พวกที่มันมีปืนใหญ่อยู่ ไม่งั้นจะเป็นแบบในคลิปนี้ แต่แน่นอนว่าผมก็สามารถเอาชนะมันได้ด้วยยาไฟเพียงแค่กระบอกเดียว กลายเป็นปุ๋ยไปเลย เอาละก็จบไปแล้วสำหรับ ห้า อันดับหุ่นยนต์ที่ผมไม่ชอบ ใครที่ชอบคลิปเอ้ย ใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดหัวใจ แล้วก็กดออกจากคลิปนี้ไปได้แล้ว